วันนี้เจ๊น้อยจะมาร้องไห้ให้ดูเลยค่ะ ลองชิมไปแล้วหนึ่งคำ ต้องสั่งเซเว่นเลยค่ะ ไม่ไหว เผ็ดมากค่ะ เป็นมาม่ามาเลเซียค่ะ นี่ค่ะ เป็นมาม่ามาเลเซีย เจ๊น้อยกินไปแล้วหนึ่งคำเผ็ดมาก ไม่ไหวค่ะ เลยซื้อฮอทดอกของซีพีมากินด้วย ดูสิ ลองมาทายกันดูค่ะ เจ๊น้อยจะร้องไห้ไหมวันนี้ สงสัยเจ๊น้อยจะทนไหวไหม ลองดูกันนะคะ กินไปแล้วแต่เผ็ดมาก เจ๊น้อยร้องไห้ไปแล้วหนึ่งยก ลองกินกันใหม่ค่ะ รอบนี้ค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอด ดูนะคะ ทายดูว่าเจ๊น้อยจะร้องไห้ไหม มาม่าเผ็ดมาเลเซียจะทำให้เจ๊น้อยร้องไห้ได้ไหมเอ่ย ลองดูนะคะ ตอนนี้เตรียมน้ำไว้แล้ว นี่ค่ะ เผ็ดค่ะ นี่ มีกำลังใจเชียร์อยู่ เผ็ดมาก ยังค่ะ ตอนนี้เจ๊น้อยยังไม่ร้องไห้ค่ะ ยังพอได้ค่ะ แต่ขอน้ำสักอึกก่อน <laughs> เผ็ดจริงๆ กินหมดไหมเนี่ย กินหมดไหมเนี่ย ยังค่ะ เจ๊น้อยยังไม่ร้องไห้ค่ะ ไหวไหมเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ มาม่าเผ็ดมาเลเซียค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แต่อร่อยนะคะ อร่อยจริง อร่อยกว่ามาม่าเกาหลีค่ะ ไปดีกว่า ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย พอดีกว่าเนาะ พบกันใหม่ค่ะ เผ็ดจริงค่ะ ไปค่ะ